เป็นรถที่สมควรที่จะเก็บรักษาไว้อีกคันหนึ่งนะคะ เป็นรถที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็สภาพแบบนี้ วัยรุ่นชอบตัวนี้หากันเยอะมากเลยสายซิ่งสายแบบอุ้ยทางไกล สายแก๊งขับแจ๊สอะไรเงี้ยมีมาเลยกะแจ๊สขับอะไรเงี้ยมาได้เลยนะคะได้ท่อซิ่งด้วยนะคันนี้แนะนำ อุ้ยเสียงนุ่มอ่ะเสียงนุ่มๆสบายๆเลย แล้วก็ขับออกตัวดีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู Honda Jazz นะคะ เป็นรถที่สมควรที่จะเก็บรักษาไว้อีกคันหนึ่งนะคะ ในตระกูล Honda คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เป็นรถที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็สภาพแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Jazz GK ปี 15 แล้วก็เป็นตัว S เกียร์ออโต้ตอนนี้ราคาเราปรับลงอยู่ที่ 338,000 ราคาปรับเกือบ 5 ถึง 6 หมื่นเลยนะคะ ตัวนี้รายละเอียดสีขาวเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ดียังไงนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็นปี 15 นะคะ วัยรุ่นชอบตัวนี้หากันเยอะมากเลยสายซิ่งสายแบบอุ้ยทางไกล สายแก๊งขับแจ๊สอะไรเงี้ยมีมาเลยกะแจ๊สขับอะไรเงี้ยมาได้เลยนะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวนะ แล้วก็ล้อแม็กมีการตกแต่งมาเพิ่มเติมจากล้อเดิมของเขาที่เป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวรถจะเป็นสีขาวสะอาดนะคะ ไม่เหลืองคันนี้นะคะกันแล้วก็มีการเก็บสีบ้างปกติ ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะภายในนะคะ จริงๆตัวนี้มันจะเป็นเบาะผ้าเจ้าของเขาใส่เป็นเบาะหนังมา เลขไมล์นะคะ เลขไมล์ณปัจจุบัน อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จอเครื่องเสียงเขาติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่ทั้งสองลูกเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้แล้วก็แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์หมุน ตัวกันลื่นมีให้นะคะกันลื่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถ5ประตูที่ใส่ของค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ สีขาวนั่งสบายเดี๋ยวเราไปนั่งก่อน ตัวใหญ่ๆอย่างเราก็นั่งได้สบายนะ <laughs> ตัวใหญ่ๆอย่างเรานั่งสบายอยู่อะโอเคหัวไม่ติดนะคะ เหลือๆเลยนะแล้วก็ตัวรถนะคะทำไมแนะนำเพราะว่าตัว5ประตูเนี่ยที่คนหากันเยอะเพราะว่าเป็นรถที่เบาะสามารถพับได้ใส่ของได้เยอะนะคะ ใครมีลูกเล็กนะคะ ใส่คาร์ซีทใส่คาร์ซีทก็ไม่ติดนะตัวนี้นะคะสำหรับวัยรุ่นที่แบบมีครอบครัวเล็กๆเริ่มสตาร์ทนะคะก็น่าใช้เบาะพับได้สุดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ใส่ของได้เยอะไปกัน2คนได้ กางเต็นท์ได้ไม่ต้องออกกระบะก็ได้นะใส่ของเยอะจริงๆนะแล้วก็ตัวรถนะคะ ตัวรถมีการเก็บสีปกติ แต่ไม่มีชนหนักไม่มีอุบัติเหตุ ตอนนี้ราคาเราปรับลงอยู่ที่ 338,000 แล้วก็ไฟแนนซ์นะคะ จัดได้เยอะมากๆเลยคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ายิ่งมีประวัติยิ่งเป็นมีเครดิตนะคะ ตัวนี้จัดเต็มไม่ต้องดาวจะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทต้นๆนะคะ 72 เดือน ตอนนี้เราปรับราคาลงเยอะได้ท่อซิ่งด้วยนะคันนี้แนะนำ โอ้ยเสียงนุ่มอ่ะไม่ถือว่าเสียงดังนะ เสียงนุ่มๆสบายๆเลย แล้วก็ขับออกตัวดีมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้านะคะ หน้าสวยไหม แล้วก็น้ำมันซึมไหมฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมไหมมีเก็บยังไงบ้าง แจ๊สนะคะ แจ๊สตัวนี้จะเป็นเครื่อง1,500จะเป็นตัวประหยัดนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมแต่ถามว่ามีเก็บไหมเก็บปกตินี่แหละ ฝากระโปรงก็ไม่ได้เปลี่ยนมา ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะ หน้าเดิมนะคะ มีเก็บสีเพราะสีขาวต้องบอกก่อนยังไงก็ต้องเก็บเพราะไม่เก็บแล้วมันจะมีพวกรอยหินรอยอะไรกระเด็นอยู่แล้วนะ แล้วก็รายละเอียดยังไงก็ทักหานิดได้เลยคันนี้แนะนำให้ใช้สำหรับวัยรุ่นสร้างตัว นิดเดียวเองผ่อนไม่เยอะนะ ขอบคุณค่ะ